สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เราพาเจ้า ADV350 ไปไหนนะฮะเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ในน้ำมันเหลือขีดเดียววันนี้เติมเข้าไปแล้ว ไปดูกันว่าเท่าไหร่400ครับ ไหน ระหว่างนี้ก็ชันขึ้นเรื่อยๆครับ ถ้าเป็นวิบากสูงๆนะครับสบายครับผม ดูอากาศครับ26แล้วครับ อากาศเย็นมาก นี่ผมปิด traction เรียบร้อยแล้วครับ เรามาถึงจุดกลับใจแล้วครับ ยังครับยังเป็นลาดยางอยู่นิดนึง โอ้อากาศเลย26 องศาครับ ให้ดูวิวหน่อย ดูวิวครับดูวิว โอ้วิวสวยมาก ดูครับท่านผู้ชม นี่ยังไม่ถึงจุดกลับใจนะครับ ไปต่ออีกนิดนะครับ ถึงแล้วครับจุดกลับใจ หลังจากนี้ก็ ลองไปดูสักนิดนึงครับ ว่าเราจะไปได้ถึงไหนนะฮะ นี่จะเป็นร่องหินยาวๆ แต่รู้สึกว่าเขาจะทำแล้วนะครับก็ไม่ลึกเท่าไหร่ น่าจะได้แค่นี้แหละครับท่านผู้ชม ไอ้ไปได้อีกนิดนึง ข้างบนก็จะประมาณนี้ครับ ไม่แนะนำให้มาคนเดียวนะครับ มาคนเดียวจะเสี่ยงไปครับท่านผู้ชม เสี่ยงต่อการแปะครับผม จริงผมไปลายนี้แล้วขึ้นไปนู้นต่อก็ได้นะฮะ แต่เดี๋ยวผมจะลงมาไม่ได้ ประมาณนี้ครับ ไว้เดี๋ยวต้องเอา รถวิบากมาลุยดีกว่าครับ ADV ท้องเราเตี้ยผมไม่แนะนำให้เอามาลุยหนักขนาดนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปลุยห้วยข้องหมูกันบ๊ายบาย เนี่ยแค่นี้ก็ แค่ตรงนี้ขึ้นมาได้นี่ก็สุดยอดแล้วครับดูข้างบนนี่ ไม่เอาแล้วครับท่านผู้ชม ถ่ายตอนลงให้ดูด้วยอ่ะ ยากนะเขาโจมถือว่ายากเลยสำหรับเจ้า ADV 350 คันนี้นะครับ เพราะร่องมันลึกครับท่านผู้ชม ท้องเราเตี้ยครับ อันตรายมาก ไม่แนะนำเลยนะครับ รถ สายพานทั้งหลายครับผม มาได้แค่นี้จริงๆครับ ไม่ไหวครับ สงสารรถครับผม เวฟครับเอาเวฟขึ้นมาดีกว่าครับ เลยจุดกลับใจไปนิดเดียวครับผมลงมาแล้วครับ <laughs> ดูวิวครับท่านผู้ชม สวยงามมาก นี่ปล่อยไหลลงมาเลยครับ อากาศเย็นมากนะครับข้างบนตอนนี้ ผมเคยเอาเจ้า CT 125มานะครับ อันนั้นก็ขึ้นไม่ไหวครับแรงไม่พอ เพราะว่าผมตัวหนักด้วย